เมื่อเราพูดถึงปืนกลหนักที่เป็นที่สุดตลอดกาลคงต้องนึกถึงประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ซึ่งพวกเขามีอาวุธที่ยอดเยี่ยมมากมาย แต่มีปืนกลหนักกระบอกหนึ่งที่เป็นที่ยอมรับของทุกประเทศทั่วโลก และยังคงถูกใช้งานมาเป็นเวลาเกือบศตวรรษ วันนี้ในช่วงสุดยอดอาวุธสงคราม เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับปืนกลหนักที่เป็นไอคอนของกองทัพสหรัฐ ปืนกลหนัก M2 Browning M2 Browning หรือชื่อเล่นมาดิว เป็นปืนกลหนักขนาด.50 ที่ออกแบบโดยจอห์น บราวนิงในช่วงสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 1 M2 Browning ถูกใช้งานในหลายบทบาทมากที่สุดของกองทัพสหรัฐ ทั้งโดยทหารราบ ยานเกราะ เครื่องบิน หรือแม้แต่เรือรบ ด้วยอานุภาพการทำลายล้างและประสิทธิภาพของมัน จึงทำให้ปืนกลหนักกระบอกนี้ยังคงมีการใช้งานอยู่จนถึงปัจจุบัน ภูมิหลังของปืนกลหนักมาดิว ย้อนกลับไปในสงครามโลกครั้งที่ 1 ปืนกลได้ถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลาย และอาวุธที่มีลำกล้องใหญ่กว่าปืนไรเฟิลก็เริ่มปรากฏให้เห็น อีกทั้งในสงครามยังต้องใช้กระสุนขนาดใหญ่เพื่อเอาชนะเกราะของยานพาหนะต่างๆ ทั้งบนพื้นดินและในอากาศ โดยระหว่างสงครามฝ่าย Germany ได้ใช้เครื่องบินหุ้มเกราะหนา โดยเครื่องบินยุงเคอร์ JI มีเกราะที่ทำให้ปืนกลของเครื่องบินที่ใช้กระสุนไรเฟิลธรรมดาไม่ได้ผลดังนั้นนายพล จอห์น เจ เพอร์ชิง ผู้บัญชาการกองกำลังสำรวจแห่งอเมริกัน จึงได้ร้องขอปืนลำกล้องที่ใหญ่กว่าที่มีอยู่ เพอร์ชิงได้ขอให้กรมสรรพาวุธพัฒนาปืนกลที่มีขนาดลำกล้องอย่างน้อย 0.5 นิ้ว และความเร็วปากกระบอกปืนอย่างน้อย 2,700 ฟุตต่อวินาที เมื่อได้รับคำขอประมาณเดือนกรกฎาคมปี 1917 จอห์น เอ็ม บราวนิงเริ่มออกแบบปืนกล.30-06 M1917 ของเขาใหม่เพื่อให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นและทรงพลังขึ้น ต่อมาปืนกลลำกล้อง.50 กระบอกแรกเริ่มเข้าทำการทดสอบในวันที่ 15 ตุลาคม ปี 1918 โดยยิงด้วยความเร็วน้อยกว่า 500 นัดต่อนาที และความเร็วปากกระบอกปืนของมันอยู่ที่ 2,300 ฟุตต่อวินาทีเท่านั้น จากผลของการทดสอบปืนกลหนักกระบอกนี้ควบคุมได้ยาก นอกจากนี้มันยังยิงช้าเกินไปสำหรับบทบาทในการต่อต้านทหารราบ และมันยังไม่มีอำนาจหยุดยั้งที่เพียงพอที่จะเจาะเกราะ เมื่อเป็นเช่นนั้น จอห์น เอ็ม บราวนิงเขาจึงสัญญาว่าเขาจะพัฒนาปืนกลของเขาต่อจากคอดอยที่ถูกค้นพบ ในขณะที่กำลังพัฒนาปืนไรเฟิลลำกล้อง.50 สหรัฐได้ยึดปืนต่อต้านรถถังของ Germany ที่เกเวีย 1918 และกระสุนต่อต้านรถถังมาได้บางส่วน จากผลของการทดสอบ กระสุนของ Germany มีความเร็วปากกระบอกปืนที่ 2,700 ฟุตต่อวินาที กระสุนหนัก 52 กรัม และสามารถเจาะเกราะ 25 มิลลิเมตรที่ระยะ 250 หลา ต่อมาบริษัทวินเชสเตอร์ได้ปรับปรุงกระสุนขนาด .50 ให้มีประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกัน และในที่สุดการพัฒนาก็ทำให้มันมีความเร็วปากกระบอกปืนที่ 2,750 ฟุตต่อวินาทีได้สำเร็จ ความพยายามของจอห์น บราวนิงและเฟรด ทีมัวร์ส่งผลให้เกิดปืนกล M1921 Browning ขนาด .50 ที่เป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ โดยปืนเหล่านี้ได้ใช้ในการทดลองตั้งแต่ปี 1921 ถึงปี 1937 พวกมันมีน้ำหนักที่เบาและป้อนกระสุนจากทางด้านซ้ายเท่านั้น จากการทดลองใช้งานทำให้เกิดข้อสงสัยว่าปืนกลกระบอกนี้มันเหมาะที่จะติดตั้งบนเครื่องบิน หรือเพื่อต่อต้านอากาศยานหรือไม่ในท้ายที่สุดโดยลำกล้องปืนหนักของ M1921 กองทัพบกสหรัฐจึงได้พิจารณาสำหรับการติดตั้งมันให้กับยานพาหนะภาคพื้นดิน หลังจากที่จอห์น เอ็ม บราวนิงเสียชีวิตในปี 1926 ก็ได้มีการพัฒนาปืนกลของเขาเรื่อยมาในปี 1933 บริษัทโคลได้ผลิตปืนกลหนักบราวนิงต้นแบบหลายกระบอกรวมถึง M1921A1 และ M1921E2 ด้วยการสนับสนุนจากกองทัพเรือ บริษัทโคลจึงได้เริ่มการผลิต M2 Browning ในปี 1933 โรงงานเฮิร์สทอลได้ผลิตปืนกลหนัก M2 มาตั้งแต่ปี 1930 และบริษัท General Dynamite บริษัทอาวุธยุทโธปกรณ์แห่งอเมริกา และบริษัทอาวุธยุทโธปกรณ์แห่งโอไฮโอ ได้เป็นผู้ผลิตรายอื่นๆในปัจจุบัน รายละเอียดของปืนกลหนัก M2 Browning M2 Browning มีน้ำหนักโดยรวม 38 กิโลกรัม เมื่อรวมกับขาตั้ง 3 ขาจะมีน้ำหนัก 58 กิโลกรัม ความยาวของตัวปืนยาว 1.654 เมตร ความยาวลำกล้องปืนยาว 1.143 เมตร M2 Browning ใช้กระสุนขนาด .50 BMG 12.7 x 99 มิลลิเมตร NATO อัตราการยิงอยู่ที่ 450-600 นัดต่อนาทีในรุ่น M2HB 750-850 นัดต่อนาทีในรุ่น AN/M2 1,200-1,300 นัดต่อนาทีในรุ่น AN/M3 ความเร็วปากกระบอกปืนอยู่ที่ 2,910 ฟุตต่อวินาที ปืนกลหนักกระบอกนี้ใช้ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศ มีระยะการยิงหวังผล 1,800 เมตร ระยะการยิงสูงสุด 7,400 เมตร ระบบการป้อนกระสุนของ M2 Browning ใช้แบบสายป้อนแบบลิงก์ M2 หรือแบบ M9 กลไกการทำงานของปืน M2 M2 Browning มีไกปืนผีเสื้อรูปตัว V ที่อยู่บริเวณด้านหลังของอาวุธ มีด้ามจับเป็นแบบด้ามพลั่วไกปืนแบบผีเสื้อถูกออกแบบมาให้กดด้วยนิ้วหัวแม่มือข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้าง เมื่อทำการคลายโบลต์ล็อกด้วยตัวล็อกการปลดสลักบนปลอกท่อ buffer ปืนจะทำงานในโหมดอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ในทางกลับกัน ตัวปล่อยโบลต์สามารถปลดล็อกให้อยู่ในตำแหน่งเดิม เพื่อให้ปืนยิงแบบกึ่งอัตโนมัติ M2 ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ จึงสามารถดัดแปลงให้ป้อนกระสุนได้ทั้งจากทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวาของอาวุธ เมื่อต้องการบรรจุกระสุนพลบรรจุจะทำการเปิด top cover ของปืนขึ้น แล้วนำสายกระสุนใหม่เข้ามาใส่ โดยทั่วไปแล้วสายกระสุนจะมีตัวล็อกกระสุนที่มีลักษณะเหมือนเส้นเชือก เพื่อให้ผู้ใช้สามารถดึงกระสุนเข้าได้ง่าย เมื่อใส่กระสุนเรียบร้อยแล้ว ในกรณีที่ไม่มีกระสุนในตัวปืน ผู้ใช้งานจะต้องทำการดึง slide handle 2-3 ครั้ง เพื่อเป็นการดึงกระสุนให้เข้าตรงตำแหน่งที่ belt arm จะสามารถดึงกระสุนไปใช้งานได้ กระสุนที่ถูก belt arm ดึงมาใช้งานจะถูกดึงเข้าสู่รังเพลิง ส่วนกระสุนนัดต่อไปจะถูกเก็บไว้เหนือรังเพลิง ซึ่งการทำงานในลักษณะนี้จะช่วยให้ปืนปลอดภัยจากความเสี่ยงที่กระสุนปืนนัดอื่นๆอาจจะเกิดการระเบิดจากความร้อนในการยิงต่อเนื่องของปืน เมื่อปืนพร้อมที่จะยิง bolt ของปืนจะถูกรั้งไว้ที่ด้านหน้า เมื่อผู้ยิงทำการกดที่ไกปืน เข็มแทงชนวนจะจุด primer ส่งกระสุนปืนให้พุ่งออกไป แรงที่เกิดจากการจุดระเบิด จะบังคับให้ bolt ถอยหลังกลับ และปล่อยปลอกกระสุนที่ถูกใช้งานแล้วออกทางด้านล่างของตัวปืน สปริง recoil จะทำให้ bolt กลับไปยังตำแหน่งพร้อมยิงอีกครั้ง ในขณะเดียวกัน belt arm ก็จะนำกระสุนนัดต่อไปเข้าไปไว้ในรังเพลิง บทบาทและการใช้งาน เมื่อสงครามโลกครั้งที่ 2 เริ่มต้นขึ้น สหรัฐอเมริกามีปืนกลหนัก M2 ที่ใช้งานบนเครื่องบิน ปืนต่อต้านอากาศยาน ปืนทหารราบ และบนยานเกราะ เครื่องบินรบของสหรัฐส่วนใหญ่จะติดตั้ง.50 AN/M2 Browning ที่มีอัตราการยิงประมาณ 800 นัดต่อนาที และใช้ปืนเดี่ยวหรือเป็นกลุ่มไม่เกิน 8 กระบอกสำหรับเครื่องบินตั้งแต่ P-47 Thunderbolt จนไปถึงเครื่องบินทิ้งระเบิด B-25 Mitchell ในการติดตั้งบนยานพาหนะอเนกประสงค์ ปืนกลหนัก M2HB โดย HB ย่อมาจาก Heavy Barrel หรือลำกล้องปืนหนัก ซึ่งมันได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามันมีประสิทธิภาพที่ดีอย่างยิ่ง ด้วยกระสุนขนาด.50 AP และ API ของ Browning สามารถที่จะเจาะบล็อกเครื่องยนต์ หรือถังเชื้อเพลิงของเครื่องบินขับไล่เยอรมัน Bf-109 ที่บินโฉบลงมาโจมตีที่ระดับความสูงต่ำได้อย่างง่ายดาย หรือแม้แต่สามารถเจาะแผ่นเกราะตัวถัง และถังเชื้อเพลิงของรถกึ่งพ่วง รวมไปถึงรถหุ้มเกราะเบาของเยอรมัน โดย M2 Browning สามารถเจาะเกราะด้านข้าง และด้านหลังของรถถัง Panzer 1 Panzer 2 Panzer 3 และ Panzer 4 ได้อีกด้วย ในสนามรบ M2 Browning ถูกทหารเยอรมันเกลียดชังเป็นพิเศษ เพราะทุกครั้งที่กองทัพเยอรมันที่เดินเท้าเข้ามา มักถูกทำลายด้วยปืนกลขนาด.50 จากยานพาหนะของสหรัฐที่มักจะใช้การตรวจค้นด้วยการยิงโดย M2 Browning กล่าวคือพลปืนของสหรัฐจะยิงอย่างต่อเนื่องที่จุดซุ่มโจมตีที่น่าสงสัย ขณะที่พวกเขาเคลื่อนที่ผ่านพื้นที่ที่ยังคงมีกองกำลังของข้าศึกอยู่ และจะใช้ยุทธวิธีให้รถคันหนึ่งไปยิงทางขวา ส่วนอีกคันหนึ่งก็ไปยิงทางซ้ายสลับกันไป เพื่อที่จะครอบคลุมทั้งสองข้างทางของขบวนรถที่เคลื่อนผ่าน นอกจากอาวุธที่ติดตั้งบนยานพาหนะแล้ว บริษัทอาวุธหนักในกองพันทหารราบ หรือกองทหารราบของกองทัพบกสหรัฐ ในสงครามโลกครั้งที่ 2 ต่างก็ได้รับ M2 Browning 1 ชุด พร้อมกับขาตั้งภาคพื้นดิน โดย M2HB จะถูกติดตั้งบนขาตั้งที่มีกระสอบทราย ซึ่งพิสูจน์แล้วว่ามันมีประโยชน์อย่างมากในบทบาทการป้องกัน ขัดขวาง หรือปิดกั้นทางแยกจากทหารราบเยอรมัน และกองกำลังติดเครื่องยนต์การได้ยินเสียงของ M2 มักจะทำให้ทหารราบของศัตรูต้องหาที่กำบัง โดยมีหลายครั้งที่ M2 Browning ถูกใช้เพื่อยิงสกัด และกำจัดผู้สังเกตการปืนใหญ่ หรือแม้แต่ตอบโต้กับสไนเปอร์ของศัตรูในระยะที่ไกลมาก ซึ่งไกลเกินไปสำหรับอาวุธของทหารราบโดยทั่วไป อย่างไรก็ตาม M2HB ไม่ได้ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในการรบที่มหาสมุทรแปซิฟิก ด้วยเหตุผลหลายประการ เช่นน้ำหนักของตัวปืน และการต่อสู้ในภูมิประเทศที่เป็นป่า เนื่องจากทางแยกของถนนมักจะถูกขนาบข้างได้อย่างง่ายดาย แต่ก็ยังมีการพบเห็นการใช้ M2HB อยู่บ้าง โดยมันยังคงถูกใช้งาน โดยพาหนะเคลื่อนที่เร็วในฟิลิปปินส์เพื่อทำลายหน่วยสกัดกั้นของญี่ปุ่นที่มุ่งหน้าไปยังมะนิลา อีกทั้งก็ยังใช้งานใน M45 Quad Mount เพื่อทำลายฐานที่ตั้งของญี่ปุ่น หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 จบลง สหรัฐอเมริกายังคงใช้งานปืนกลหนัก M2HB ในสงครามเกาหลี สงครามเวียดนาม ต่อมาก็ใช้ทั้งใน Operation Desert Storm อัฟกานิสถาน และในอิรัก นอกจากนี้ปืนกลหนัก M2 Browning ยังถูกใช้งานเป็นไรเฟิลซุ่มยิงระยะไกล เมื่อติดตั้ง scope ระยะไกล โดยทหารในช่วงสงครามเกาหลีใช้ M2 ในบทบาทปืนไรเฟิลซุ่มยิง โดยคาร์ลอส แฮดค็อก นักแม่นปืนของนาวิกโยธินสหรัฐในช่วงสงครามเวียดนาม แฮดค็อกสามารถเปลี่ยน M2 ให้เป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงได้อย่างรวดเร็ว โดยใช้กลไกการข้ามและยกระดับ T&E ที่ติดตั้งอยู่กับขาตั้ง และเมื่อทำการยิงแบบกึ่งอัตโนมัติ แฮดค็อกจะสามารถโจมตีเป้าหมายที่มีขนาดเท่ากับมนุษย์ที่ระยะเกิน 1.8 กิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะ 2 เท่าของปืนไรเฟิลซุ่มยิงขนาดมาตรฐานในสมัยนั้น โดยแฮดค็อกได้สร้างสถิติการสังหารที่ไกลที่สุดที่ระยะทาง 2.25 กิโลเมตร ซึ่งเป็นสถิติการสังหารที่ไกลที่สุดจนถึงปี 2002 จนกระทั่งมันได้ถูกทำลายในอัฟกานิสถาน โดยพลแม่นปืนของกองทัพแคนาดา แอรอน เพอร์รี่ ปัจจุบันปืนกลหนัก M2 Browning ยังคงถูกใช้งานอยู่โดยกองทัพสหรัฐ รวมไปถึงกองทัพต่างๆ และมันยังคงเป็นหนึ่งในปืนกลหนักที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดตลอดกาลของโลกใบนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยเลย จะได้ไม่พลาดความรู้ที่เรานำมาฝากนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ